Overhand โดยใช้เชือกหลักทับเชือกวิ่งอย่างนี้ แล้วก็ใช้ปลายเชือกวิ่ง ฝั่งขวาเนี่ยสอดจากข้างหน้าไปข้างหลังเพื่อทำ Overhand หลังจากนั้น เราก็แบ่งหูมาในเชือกห่วง Overhand เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะสอดเชือกวิ่งกลับไปที่หูฝั่งซ้ายสุด สอดเข้าไปเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วห่วงเราก็ปรับ ตามต้องการ ในที่นี้เราจะเอาประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นวิ่งเชือกวิ่งไปข้างล่างเส้นหลัก นะครับ ขึ้นมาลักษณะนี้ แล้วขึ้นมาทับบนเส้นหลัก ตรงนี้ วิ่งล่างเส้นหลัก แล้ววิ่งไปข้างอ่าแล้วขึ้นมาข้างบน สุดท้ายเราจะล็อกปลายเชือกวิ่งเนี่ย กับ เข้าไปยังห่วง Overhand ไปตามห่วง ที่วิ่งมา เป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ดึงจัดเข้าที่เลย เห็นไหมครับเราก็จะได้ห่วงคล้อง จาก